ปุ่มเกียร์นี่ดีเซลนี่ก็ออกแบบได้เท่นะ นี่กด P กดอย่างนี้นะครับ R กดลงอย่างนี้นะ ไม่ใช่กดตรงนี้นะ ใครกำลังตามหา CRV Gen ห้า ตัวดีเซลไม่มีผลิตแล้วนะ อันนี้เป็นรถ limited แล้วเรียบร้อยกับเลขไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นเองนะคันนี้ ตัว Minor Change มีซันรูฟแล้วนะครับนี่อันนี้ Minor Change นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ CRV Gen ห้า หนึ่งจุดหก DTEL นะ เป็นรุ่นท็อปดีเซล เจ็ดที่นั่งนะครับผม อันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นมือเดียวประวัติครบเลย นี่สำหรับสำหรับตัว Minor Change นี่กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี ด้วย เป็น แม็กขอบ สิบแปด นะครับผม กุญแจ keyless go กุญแจไว้กับตัวเราปลดล็อกรถได้เลยนะ มาพร้อมกับกดปุ่ม start นะครับผมสำหรับตัว minor change แล้วเนี่ย จะมีตัว wireless charging ด้วยนะครับผม นี่หรือชาร์จไร้สายนะครับ เราเอาวางไว้ได้เลย นี่ส่วนปุ่มเกียร์นี่ดีเซลนี่ก็ออกแบบได้เท่นะ นี่กด P กดอย่างนี้นะครับ R กดลงอย่างนี้นะ ไม่ใช่กดตรงนี้นะ กดไงก็ไม่ติดนะ ต้องกดอย่างนี้นะครับ อ่ะกด N D อย่างนี้นะครับ กดมา P ใหม่ แล้วก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้า brake hold เบรกโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะ เรากดปุ่มอันนี้ได้ โดยที่รถหยุดนิ่งมันก็จะเหมือนเสมือนการเหยียบเบรกให้ทิ้งไว้นะครับผมอ่ะนี่อาจจะแปลกตาหน่อยนะ กดนี่กด R นี่กล้องหลังนะครับผม นี่ กล้องเปลี่ยนเลนหรือ Honda Lane Watch นะ นี่ว่าเวลามุมอับสายตาขับบริเวณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนี่เห็นเห็นเลย นี่กระจกตัดแสงออโต้ นี่แล้วก็ไฮไลท์เลยครับผม นี่ซันรูฟไม่ใช่ซันรูฟธรรมดานะ แต่เป็นซันรูฟแบบ panoramic ด้วยนะครับ อืมจะเปิดได้ท่อนแรกนะครับ แล้วก็ท่อนหลังนี่เปิดได้อย่างนี้นะ แล้วก็โปร่งเลยนะครับ ขับไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้มีแสงแบบรับลมสบายเลยนะครับผม ยอดคันนี้ มี paddle shift มีเตือนก่อนชนเตือนออกเลน adaptive cruise control ขับรถกึ่งอัตโนมัติคำสั่งเสียง มีให้ครบเลยนะ และสำหรับรุ่นนี้นี่มี memory seat ให้ด้วยนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเซตอย่างนี้ได้เลยนะ นี่รวมทั้งด้านหลังล่าง support ครบ ออปชันเยอะมาก ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดอีก ผมพาไปชมด้านหลังนะคุณพี่ อ่ะ นี่ ขออวดก่อน นี่เอากุญแจไว้กับตัวนะครับ เราล็อกรถนะ แล้วเราก็เตะบริเวณตรงกลางนะ เราไม่ต้องแกว่งเลยนะ เราแค่ปาด เราปาดออกอย่างนี้นะ ไฟมันก็จะกระพริบนะครับผม อ่า แล้วก็ลงอย่างนี้เลย นี่ประมาณนี้ อยากเห็นข้างในไหมครับ
อยากครับ
มาดูด้านหลังกันนะครับผม นอกจาก panoramic sunroof เนี่ย สภาพเบาะนี่ก็ยังดีอยู่เลยนะ นี่ใหม่เลยนะ มีแอร์โดยสารตอนหลังข้างล่างนะครับ แล้วก็ข้างบนนะ นี่เรียกว่าเย็นเลยนะครับ อ่ะ ให้ดูเบาะแถวสามหน่อยนะ นี่ทำการสปาภายในภายนอกมาให้เรียบร้อยนะ เรา cleaning ให้พร้อมใช้งานเลยนะครับคุณพี่ ไว้ ขึ้นมานั่งให้คุณพี่เห็นภาพนะเนี่ยผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะ นี่ legroom headroom ประมาณนี้นะครับ เรียกว่ากว้าง สบาย และยิ่งมีซันรูฟตรงเนี้ยพอเปิดปุ๊บ จะรู้สึกโปร่งมากเวลานั่งนี่ และดีเซลไม่มีผลิตแล้วประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าออปชันทุกอย่างมีให้ครบ และที่สำคัญราคาดีแน่นอน รถใหม่ CR-V อย่างเงี้ยราคาล้านเจ็ดกว่าเลยนะครับผม อันนี้ต้องบอกว่าประหยัดไป หลายแสน เดี๋ยวบอกราคาอีกทีนะคุณพี่ เดี๋ยวดูชมด้านหลังก่อนอ่ะ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ ว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดใช่ไหม อันนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะ นี่อยากให้ดูก่อนอยากให้ดูก่อน นี่อยากให้อยากให้รู้ว่าสภาพมันสวย ต้องต้องขายของหน่อยเพราะว่าสภาพมันสวยมาก นี่ ฝาไม่ได้แกะอะไรนะครับ นี่เมสปอร์ตทุกอย่างเดิมนะ รถสวยตามท้องเรื่องนะ เพราะเราเล่นแต่รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม ถ้าคุณพี่ยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เราจะเปิดทุกซอกทุกมุมให้นะครับผม ลูกศิษย์เปิดปรุงนะครับ นี่ เปิดให้เลย นี่ เมสปอร์ตเดิมโรงงานนะ หรือเมดอาร์คนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำนะครับ เอกสารถูกต้องมั่นใจ
อันนี้คือรอยจากโรงงานเลยเหรอครับ
การเปิดอย่างนี้ อะไรนะครับ
มันเป็นรอยจากโรงงานเลยเหรอครับ
อันนี้เป็นรอยสแตมป์จากโรงงานนะครับ หรือว่าเมสปอร์ตเดิมจากโรงงานนะ อันนี้คือรอยแต้มนี่ มันจะมีการแต้มซ้ำอย่างนี้นะครับผม นี่รูดเรียบนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยทำสี ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าถ้ามีการรอยเชื่อมรอยซ่อมรอยทำสีมาเนี่ย แสดงว่ารถต้องเกิดอุบัติเหตุมานะครับผม เราสามารถดูประกอบได้นะ อยู่ๆมา จะมีรอยซ่อมอะไรอย่างนี้ เราต้องดูเหมือนประกอบต่อเนื่องกันนะ แต่เราพยายามเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมตั้งแต่บริเวณข้างหน้าข้างหลัง แต่ตรงนี้เรียกว่าโครงสร้างหลักรถแหละครับผม ที่ว่ารถชนหนักไม่หนักเนี่ย ถ้าถึงตรงนี้เนี่ยว่าหนักมาก อ่า ประมาณนี้นะครับผม แต่มั่นใจได้เลยนะ เราตรวจโดยช่างมากประสบการณ์นะครับผม แล้วก็มีใบตรวจรถเป็นตรวจเป็นรูปธรรมนะ โดยผ่านบริษัทชั้นนำนะครับผม มีใบตรวจรถยืนยันมั่นใจได้เลยนะครับ โอเค สำหรับคันนี้นะรถใหม่นี่ล้านเจ็ดกว่าเลยนะ ต้องบอกว่าอันนี้ดีเซลไม่มีผลิตแล้วด้วยนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นท็อปดีเซล เจ็ดที่นั่งนะ ประหยัดไปกว่า เจ็ดแสนเลยนะของเรา จากราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราขอเสนอราคาหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท อันนี้เรียกว่าขายต่ำกว่าถูกกว่าราคาตลาดอีกนะครับ จัดได้เต็มเลยนะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับผม คันนี้น่าใช้ยังไง ต้องบอกว่าอันนี้มีเป็นตัว minor change แล้วเนาะ แล้วก็มีตัวซันรูฟแล้ว ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดออปชั่นทุกอย่างครบครัน ระบบเตือนก่อนชนเตือนออกเลน ขับกึ่งอัตโนมัติ adaptive cruise control มีให้ครบหมดเลย แล้วคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นมือเดียวประวัติครบ ไม่ถูกใจตัวดีเซลไม่เป็นไรครับผม เรามีตัวเบนซินสีขาวเหมือนกัน แล้วก็มีตัว ห้า ที่นั่งนะ เรามีหลายคันเลยสำหรับตัว Crv gen ห้า นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีรถอัปเดตทุกวัน รีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ